สวัสดีครับผมชื่อน้องเปรี้ยวคุณครับอยู่ห้องอนุบาล1ห้องครูไว้ภูกับครูโมครับนิทานที่พวกเราชอบมากที่สุดคือเรื่องมุจติเป็นนิทานของพวกคุณเองครับและทุกคนอยากรู้ไหมว่าพวกเราเรียนรู้กับเรื่องอะไร ใช่แล้วครับพวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์กลางคืนลักษณะของสัตว์เสียงร้องของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกจิ้งหรีดจักจั่นค้างคาวงูนกคูก แล้วก็ยังมีผีเสื้อกลางคืนและตะขาบด้วยครับพวกเราได้ทำกิจกรรมมากมายสนุกสนุกสนานมากเลยครับเด็กเชิญลินจะมาบอกว่าสัตว์กลางคืนคืออะไรเชิญลินครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเชลินค่ะ อยู่อนุบาล1/1ค่ะ อยู่ห้องครูเวโพกับครูโมค่ะ สัตว์กลางคืนเป็นสัตว์ที่ออกหากินหรือทำกิจกรรมในเวลากลางคืน นอนหลับพักผ่อน ซ่อนตัวจากอันตราย หรือหลบแสงแดดร้อนๆในเวลากลางวัน พวกมันจะมีดวงตาและหูที่ดีมากๆ สามารถมองเห็นได้ดีในที่มืดตึ๊ดและได้ยินเสียงต่างๆ รอบตัวได้ชัดเจน ชื่อของสัตว์นั้นต่างกัน และเสียงร้องของสัตว์ก็มีเสียงที่ต่างกันด้วย อยากรู้ไหมคะว่า แต่ละตัวนั้นมีชื่อและเสียงร้องอย่างไร เดี๋ยวกันจะมาบอกให้นะคะ เชิญกันค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อน้องกันอยู่ห้องอนุบาล1/1ครับห้องครูไว้ผูกับครูบัวครับ การมีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับให้เจ็บคำเรียก ตักตักตักแกะสุดๆเลยรู้ไหมอ๋อตุ๊กแกนั่นเองฮ่าฮ่า ไป ตัวนี้ชื่อว่าจิ้งจกจะเรียกว่า กุริจิกุริจินี่เป็นเสียงของจิ้งหรีดนะปุบผะปุบผะเป็นเสียงของคาวิน ศพสวบเป็นเสียงของลิ้นผ่าเวลาเมื่อใดเวลากลางคืน ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ต้องกลัวนะมันเป็นแค่สัตว์กลางคืนเท่านั้นเองเดี๋ยวถ้าเป็นสัตว์พวกนี้ต้องระวังตัวเอาไว้บางคนเพี้ยนอะไรบ้างตัวต้องอยู่ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่ไม่ออกไปเที่ยวได้ในเวลากลางคืนนะโอเคไหมงานศิลปะของพวกเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวดีนาจะมาบอกให้นะคะเชิญลีลาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนีน่าค่ะ อยู่ห้องอนุบาล1/1ค่ะ อยู่ห้องครูใบกับครูโมค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำผลงาน อันนี้เป็นงูน้อยน่ารักทำมาจากลวดกำมะหยี่กับหลอดน้ำค่ะ อันนี้เป็นค้างคาวแสนซนทำมาจาก แผ่นกระดาษทิชชู่ แล้วก็ใช้ปากกาวาดหน้าตาของค้างคาวค่ะ อันนี้เป็นผีเสื้อแสนสวยทำมาจากกระดาษทิชชู่จุ่มสี แล้วก็ใช้ไม้หนีบทำเป็นผีเสื้อค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเป็นฮอนกฮูกตาโตทำมาจาก แก้วกระดาษทิชชู่ แล้วก็ยังมีผลงานที่หนูทำมากับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ผลงานของพวกหนูน่ารักมากๆเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมมาชมผลงานที่ห้องอนุบาล1/1ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มืดตื้อทำไมมันมืดตื้อ มืดตื้ออะไรก็มืดไปหมด เพลงก็ดังไม่ฟังก็ยังได้ยินทุกโน้ตงานนาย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 า คนก็ตรึมทำไมไม่หลับไม่นอน ยังไม่นอนมันยังไม่เช้าเท่าไหร่ คงไม่เอาอดหลับอดนอนยิ่งเขาไม่ไหวง่วงนอนอยากกลับบ้านแล้ว พากันมาก็คงต้องพากันกลับ อยากกลับบ้านแล้ว ใครเป็นใครก็ดูไม่ออกมันอะไรกันนักหนา นั่นก็เฮ นี่ก็เฮ นอนก็เฮ เลยต้องเฮ นั่นก็เฮ นี่ก็เฮ นอนก็เฮ เลยต้องเฮ กับเขาหน่อย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องไอริน อยู่ห้องอนุบาล1/2ห้องคุณครูจอยและคุณครูแพ้ หนูและเพื่อนๆได้เรียน
ดูเรื่องขยะด้วยนะคะ ขยะคือสิ่งที่คนไม่ต้องการแต่ทิ้งมันไปขยะมีมากมายทั้งย่อยสลายไม่ได้แต่ได้มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องซินนะคะ อยู่อนุบาล1/2วันนี้หนูจะมาเล่าการคัดแยกขยะให้ถูกวิธีนะคะ ข้อที่1ขยะทั่วไปถังสีน้ำเงิน ชา เอาไว้ทิ้งซองขนม ขวดพลาสติก ข้อที่2ขยะทั่วไปขยะเปียก ถังสีเขียวนะคะมี กระบาเศษอาหาร ข้อที่3ขยะรีไซเคิล ถังสีเหลืองนะคะมี ขวดน้ำ กระดาษค่ะถังสุดท้ายถังขยะอันตรายนะคะถังสีแดงมีไฟแช็กมีแบตเตอรี่นะคะอย่าลืมคัดแยกขยะให้ถูกวิธีนะคะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องข้าวค่ะอนุบาล1/2ค่ะ วันนี้หนูจะ นำ เสนอ งานจากขยะรีไซเคิลค่ะ รองเท้าจากฝาขวดน้ำกล่องดินสอจากขวดน้ำกันเปื้อนจากซองขนมค่ะ อย่าลืมชมผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
อย่าทิ้งขยะนะเธอลูกเป็ดเขาเจอเดี๋ยวเขาดูเอา อย่าทิ้งเกะกะนะเราลูกเป็ดเจอเข้าบ่นกันพึมพำกาบกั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 บกาบกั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 บกาบกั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 บ อย่าทิ้งขยะนะเธอลูกเป็ดเขาเจอเดี๋ยวเขาดูเอา อย่าทิ้งเกะกะนะเราลูกเป็ดเจอเข้าบ่นกันพึมพำกาบกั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 บกาบกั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 บกาบกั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 บ อย่าทิ้งขยะนะเธอลูกเป็ดเขาเจอเดี๋ยวเขาดูเอา อย่าทิ้งเกะกะนะเราลูกเป็ดเจอเข้าบ่นกัน
พึมพำกาบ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  อย่าทิ้งขยะนะเธอลูกเป็ดเขาเจอเดี๋ยวเขาดูเอา อย่าทิ้งขยะนะเราลูกเป็ดเจอเข้าบ่นกันพึมพำกาบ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 
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอายค่ะ อยู่อนุบาล1/3ค่ะ พวกเราเอานิทานมาจากบ้าน มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง หน้าชั้นเรียน จากนั้นพวกเรา ก็ เรื่องนิทานที่ชอบที่สุด คือเรื่องสโนไวท์ค่ะ เพื่อนๆสนใจ แอปเปิ้ลใส่ยาพิษของแม่มด เราจึงเรียนเรื่องแอปเปิ้ลค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับหนูชื่อน้องรักจิตที่คุณน้องแตงครับ แอปเปิ้ลมีลักษณะกลม มีร่องบุ๋มที่ขั้ว แล้วก็มีก้นบุ๋ม เปลือกบางเนื้อหนา รสหวาน หรือหวานอมเปรี้ยว แอปเปิ้ลมีหลายสีครับ สีแดง สีเขียว สีชมพู แอปเปิ้ลมี เม็ดกลางผลตรงกลาง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปังปังค่ะ อยู่อนุบาล1/3คุณแม่สอนพวกเราทำน้ำแอปเปิ้ลเริ่มจากเอาไปล้างหั่นใส่เครื่องปั่นใส่น้ำเชื่อมใส่เกลือใส่น้ำแข็งปิดฝากดเลย แล้วหนูก็เท หนูก็กินอย่างอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ตาด้วย
หนูชื่อนาริตาค่ะ พวกเราทำงานศิลปะตัวด้วยค่ะ
ตา ตา
ติดต่อต้นแอปเปิลด้วยค่ะ พิมพ์ภาพแอปเปิลค่ะ ระบายสีแอปเปิลค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอปเปิ้ลผลโตน่ากิน มีวิตามินมีประโยชน์มากมาย ช่วยบำรุงหัวใจ เลือดไม่ออกตามไรฟัน แอปเปิ้ลนั้นมีประโยชน์ ผิวจะดีและดูเปล่งปลั่ง มีกากใยอาหารเยอะจัง กินแอปเปิ้ลประจำ สุขภาพดี แอปเปิ้ลผลโตน่ากิน มีวิตามินมีประโยชน์มากมาย ช่วยบำรุงหัวใจ เลือดไม่ออกตามไรฟัน แอปเปิ้ลนั้นมีประโยชน์ ผิวจะดีและดูเปล่งปลั่ง มีกากใยอาหารเยอะจัง กินแอปเปิ้ลประจำ สุขภาพดี